สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะนะคะวันนี้เราจะมา สอนวิธีการใช้งานนะคะโดยเฉพาะหลักๆ คือวันนี้เราจะสอนวิธีการนะคะ ตั้งค่าแท่งเทียนแล้วก็ตั้งค่าในส่วนของเวลานะคะมันจะมีอยู่ สอง รูปแบบเนาะสำหรับ Broke Pocket Option นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าแท่งเทียนเลยค่ะนะคะ หลายๆคนนะคะ ถามหลังบ้านเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ถ้าในกรณีเทรดหนึ่งแท่งแล้วอยากให้ปิดจบในแท่งนั้นๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีการตั้ง ค่าของเรื่องของเวลานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูในส่วนของการตั้งค่าของแท่งเทียนนะคะ กดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะนะคะ ตรงนี้เป็นแท่งเทียน เราจะเลือกเป็น แท่งเทียนญี่ปุ่นตรงนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งแล้วก็นะคะ ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร use ที่เพิ่งสมัครใหม่นะคะ ของเขาจะเป็นเป็นเป็นเส้นลายเส้นเนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาตั้งเป็น candle ก็คือเป็นเป็นรูปแบบของแท่งเทียนนะคะ แท่งเทียนญี่ปุ่นนะ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของเวลาตรงนี้จะไม่โชว์นะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องมากดตรงนี้ค่ะอ่ะ สมมติว่าเราปิดไว้อ่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ เอ่อถ้าเกิดว่าเปิดโปรแกรมเข้ามาใหม่นะคะ เขาจะไม่โชว์ให้ คุณก็มากดตรงนี้นะคะ เรามากดตรงนี้นะคะ เปิดให้เขาโชว์เวลาขึ้นมา เห็นไหมคะ เขาจะโชว์ให้เห็นเลยว่าอ่ะแท่งเทียนที่กำลังวิ่งเนี่ย จะเหลือกี่นาทีแล้วจะปิดนะคะ จะจะจบแท่งนั้น เห็นไหมคะ เขาจะโชว์ขึ้นมา ฉะนั้นแล้วตรงนี้เปิด เปิดไว้นะคะ อ่ะโอเค ในส่วนของ ในส่วนที่สำคัญก็คือต้องเปิดเวลาตรงนี้ไว้นะคะ ส่วนตัวก็จะตั้งประมาณนี้ค่ะ เปิดไว้สองตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้คืออะไร อ่ะ ปิดไว้ เปิดไว้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะคะ สำคัญตรงจุดนี้นะ คือเปิดตั้งค่าตามนี้เลยนะ เวลาตรงนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่า อ่า แท่งเทียนที่ที่วิ่งเนี่ยเหลือกี่นาที หรือกี่วินาทีแล้วจะปิดจบในแท่งนั้น อ่ะ จะปิดใน ในช่วงเวลานั้น อ่ะ อย่างเช่นว่าตอนนี้นะคะ แท่งเทียนที่เราตั้งค่าเนี่ย เราตั้งเป็นที่ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง นาทีนะคะ ส่วนตัวก็จะเทรดที่ หนึ่ง นาที หรือ ห้า นาทีบ้างนะคะ แต่วันนี้จะสอนลักษณะของ หนึ่ง นาทีเนาะ เพราะว่า อ่าถ้าหนึ่งนาที หรือจะเป็น ห้า นาที สอง นาที สาม นาที พวกนี้ก็ตั้งค่าในรูปแบบเดียวกันค่ะนะคะฉะนั้นแล้วสอนหนึ่ง สอนตั้งที่ หนึ่ง นาทีหรือ หนึ่ง เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะคะก็ถ้าเกิดว่าจะเข้าที่ ห้า เอ็ม ก็เซตค่าคล้ายๆกันเลยนะคะเอาไปปรับใช้เลยอ่ะโอเคค่ะ แท่งเทียนนะคะเราจะตั้งเป็น เอ็ม หนึ่ง ก็คือเขาจะวิ่ง แต่ละแท่งเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาในการวิ่ง หนึ่ง นาทีนะคะโอเค อันนี้ปิดได้เลย หนึ่ง นาทีนะคะ เวลาที่เราจะเทรดทีนี้หลายคนนะคะสงสัยในส่วนของเวลาตรงนี้เห็นไหมคะ time ตรงนี้เวลาตรงนี้นะคะถ้าเป็นรูปธงเห็นไหมคะอ่ะตรงเมาส์ชี้ตรงนี้นะคะถ้าเป็นรูปธงแบบนี้ก็คือเราจะเซตให้ปิดจบในแท่งนั้นๆก็คืออยู่ที่ว่าเราเซตว่าเราจะให้ปิดจบกี่นาทีนะคะ อ่าอย่างเช่นว่าสมมุตินะคะว่าเราจะให้ปิดจบในแท่งที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเราจะตั้งค่ายังไงคุณกดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะตรงเวลานะ ตรงนี้ต้องเป็นรูปธงนะคะ และมากดตรงใน ส่วนของเวลากดในที่ว่างค่ะกดขึ้นมาปุ๊บนะคะสมมติว่าเราจะให้ปิดจบในแท่งหนึ่งนาทีอ่าเราก็ต้องมาเซต ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเปิด auto time ให้เขา กดหนึ่งครั้งนะคะ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะงงเกี่ยวกับเวลานะคะไม่ต้องงงนะเดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นเปิด auto time ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็มาเซตที่คุณจะให้ปิดจบถ้าในกรณีปิดจบในแท่งนั้นๆหนึ่งนาทีนะก็มาเซตที่ เอ็ม หนึ่ง อย่าลืมว่าตรงช่องวินาทีนะคะเนี่ยสำคัญที่สุดคือตรงช่องวินาทีนะคะให้ปรับเป็นเลขศูนย์ศูนย์เท่านั้นอ่าถ้าอย่างเงี้ยก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะปรับเรียบร้อยแต่ถ้าในกรณีคุณเทรดแท่งห้านาทีอยากให้ปิดจบในแท่งนั้นๆนะคะคุณก็มาเอาที่ ห้า เอ็ม ตรงช่องวินาทีตรงนี้มันก็ต้องเป็นศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะคะให้ปรับเซตเวลาให้เขาตรงกันด้วยเนาะในส่วนของอ่า แท่งเทียนนะคะก็ต้องปรับเป็น ห้า เอ็ม ด้วยเช่นกันนะคะหรืออยู่ที่คุณจะเอาไปปรับใช้เนาะถ้าในกรณีอย่างอย่างเราเทรดก็คือสมมติว่า ตั้งเป็น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะคะเราก็จะเซตตรงนี้ไว้ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมว่าต้องช่องวินาทีต้องกดเป็นเลขศูนย์ศูนย์อ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของการตั้งค่าหรืออ่าการตั้งเวลาให้ปิดจบในแท่งนั้นๆนะคะโอเคและก็ อีกส่วนหนึ่งเห็นไหมคะตรงนี้เป็นรูปธงเนาะก่อนหน้านั้นที่ที่เราแจ้งไปนะคะถ้ากดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะตรงนี้เขาจะเป็นรูปนาฬิกา ไอคอนนาฬิกาเห็นไหมคะเราสามารถถ้าสมมติว่ากดหนึ่งครั้งก็จะเป็นรูปธง กดอีกหนึ่งครั้งซ้ำหนึ่งครั้งก็จะเป็นรูปนาฬิกาอ่ะตรงนี้หลายคนก็อาจจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะว่าเราอาจจะบวกเวลาหรือต้องการที่จะเทรดให้มันปิดในช่วงเวลาเท่าไหร่อย่างเช่นนะคะอ่า เราต้องการให้ กดออเดอร์เข้าไปปุ๊บนะคะอยากให้มันปิดอยู่ที่หนึ่งนาทีห้านาทีหรือสามนาทีนะคะอ่ะคุณกดเข้าไปตรงนี้ค่ะ กดตรงเวลานะคะเป็นรูปนาฬิกา รูปนาฬิกาคืออะไรคือการเซตเวลาที่เราต้องการให้เขาปิดว่าจะให้ปิด ที่เวลากี่วิกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะคะกดเข้าไปตรงเวลานะคะเห็นไหมคะตรงนี้ บล็อกนี้นะคะเขาให้ได้ตั้งค่าได้เร็วสุดให้ปิดจบออเดอร์สุดที่ ห้าวิเลยนะคะเออแต่ก็ไม่ไม่ค่อย แนะนำเท่าไหร่อันนี้คือเป็นการที่แบบว่าเทรดสั้นค่อนข้างสั้นมากๆนะคะสวิงสุดๆนะคะห้าวิก็คือปิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปิดออเดอร์แล้วอ่ะอยู่ที่ใครเอาไปปรับใช้นะคะแต่ส่วนตัวอยู่ที่หนึ่งนาทีขึ้นนะอ่ะโอเคค่ะนะคะ ถ้าสมมติว่าเราตั้งที่ห้า ห้า ห้าวินะคะเห็นไหมคะเวลาตรงนี้ก็จะขึ้นห้าวิออเดอร์ก็จะปิดจบในห้าวิที่เราตั้งไว้หรือว่าสิบห้าวิสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีอยู่ที่เรานะคะถ้าหนึ่งนาทีก็คือสมมตินะคะเราตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีอ่ะโอเคเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนาทีเรากดออเดอร์ตรงไหนอ่ะสมมติว่าเรากดซื้อลง มันจะนับจากเวลาที่เรากดค่ะ นะคะจะไม่ปิดจบในแท่งนั้นๆหรือราคารอย่ออะไรพวกนี้จะไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่า ตั้งไปที่หนึ่งนาทีมันก็จะ นับจากเวลาที่เรากดอย่างเช่นเรากดที่ เก้าจุดสี่เก้า นะคะเขาก็จะบวกเวลาไปอีก หกสิบวินาทีก็คือหนึ่งนาทีนั่นเองนะคะตรงนี้นะอันนี้ไม่งงกันนะคะในส่วนของเวลานะ ถ้าอยากให้ปิดจบในแท่งนั้นๆนะคะให้ ไปที่รูปธงแต่ถ้าอยาก กดที่หนึ่งนาทีห้านาทีนะคะคุณก็สามารถ เข้าไปที่รูปนาฬิกาได้เลยอ่าในส่วนของเวลานะคะของบล็อกนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ในส่วนไหนอีกที่อยากจะรู้กันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของแค่ การตั้งค่าของแท่งเทียนแล้วก็ในส่วนของเวลามุมขวานี้นะคะ สองรูปแบบอ่าโอเคนะคะก็ตามนี้เลยลองเอาไปปรับใช้กันนะคะสำหรับวันนี้น่าจะปิดคลิปสั้นๆไว้เท่านี้นะคะถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโบรกนี้นะคะสามารถที่จะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่า สงสัยหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็เม้นต์มาได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกไปให้ได้ชมกันนะคะโอเคฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคถ้าใครสนใจที่จะอยากเรียนรู้เทคนิค ตัดบนตัดล่างหรือเทคนิคจีบเรียงของเรานะคะ เราจะทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครต้องการที่อยากจะได้อีบุ๊กแบบฟรีเราก็มีโปรให้นะคะ หรือใครต้องการที่จะเรียนตัวต่อตัวนะคะ ก็มีคอร์สให้ได้เรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราวางลิงก์ไลน์ไว้ด้านด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้ทดลองได้ใช้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคจีบเรียงและเทคนิคตัดบนตัดล่างนะคะ เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีกลุ่มไลน์ให้ได้เรียนรู้ข้อมูลฟรีตลอดชีพค่ะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ